เพนเน่อาราบิต้าอบชีส เส้นนุ่มๆ ชีสยืดๆ ถูกใจทั้งบ้านแน่นอนจ้า ทำง่าย 10 นาทีได้กิน เมนูนี้บอกก่อนเลยค่ะว่าง่ายมาก เริ่มจากต้มเส้นกันก่อนค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ใช้ไฟแรงรอจนน้ำเดือด แล้วก็ใส่น้ำมันพืชกับเกลือลงไปค่ะ ต้มเส้นตามเวลาหน้าซองนะคะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อน จากนั้นมาตั้งกระทะใช้ไฟปานกลางใส่น้ำมันพืชลงไป แล้วก็นำหมูสับลงไปผัดให้สุกดีค่ะ แล้วก็แบ่งฝั่งครึ่งกระทะนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไป ตีไข่ให้แตกดี ผัดเบาๆให้พอเริ่มสุกเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่เส้นเพนเน่ที่พักไว้ตามด้วยเพนซานี่ซอสอาราบิต้าลงไปค่ะ ซอสตัวนี้จะมีรสเผ็ดนิดๆนะคะกำลังอร่อย ใครชอบฉ่ำๆก็ใส่เยอะๆได้เลย จากนั้นก็ตักใส่ชามสำหรับเข้าเตาอบนะคะ โรยมอสซาเรลล่าชีสลงไปเลยค่ะ ชอบเยอะแค่ไหนก็ใส่จุกๆเลย จากนั้นก็นำเข้าเตาอบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จะบอกว่ากินตอนร้อนๆชีสยืดๆ อร่อยมาก